ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จูนปัง แล้วได้คิวอะไรนะ172เหลือประมาณ20กว่าคิว คนแน่นแน่นร้านเลยทุกคน
ผมเล็งคาราเมล toast ไอศครีมนมฮอกไกโด
ไอ้นี่ไงสังขยาไง signature ของเขาคือคาราเมลเนี่ยใช่ไหมคาราเมล toast นมฮอกไกโด
ใช่คาราเมล แล้วเราก็จะกิน โกโก้มิ้นท์ โกโก้มิ้นท์แก้วหนึ่ง
โกโก้มิ้นท์สีฟ้าๆเหรอ
ใช่ครับ
เราเหลือประมาณ2คิวเหลือ2คิวแล้ว เราได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาโกโก้มิ้นท์ครับ แล้วก็เอาคาราเมล toast ครับ สังขยาใบเตย toast ครับ
เอาอันเนี้ย
ชาไทยโกโก้ครับ
ชาไทยโกโก้ 2ค่ะ พี่บิ๊กเอาน้ำอะไรไหมคะ น้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะอาแฟบเอาอะไรไหม เทมเบอร์ เอาเท่านี้ค่ะ รสคาราเมลนมไอติมนมฮอกไกโด
4 0 4 ขอเชิญหมายเลข 1 4 6 ขอเชิญหมายเลข 1 4 8 ค่ะ
ช็อกมิ้นท์อ๋อช็อกมิ้นท์อ่ะ เฮโด อันนี้โอ้โห
ชามะนาว
คือเหมือนในรูปเลยอ่ะ
เลยปุ๊บ ทำเพิ่มไหมครับ คุกกี้เอาไปคู่กับเนยแล้วก็
ที่เอาใช้เอาไว้ทำบลูเบอรี่อะเหรอใช่ปะ
ปลอมนะหนึ่ง
คาราเมลคาราเมล อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห
เทเลทับบี้
โอ้ย โอ้ย โอ้โห นี่น้องๆเราก็สายขนมนะครับ โอ้ยดูดิ อือหือ
หวานละมุน
มันจะไม่เตรียม ไม่เตรียมได้ไง
หอมใบเตย
ขา โอ้ ท่าทางจะอร่อยว่ะเพราะว่าตาเหลือกมองบนเลย
คือเอาเป็นว่าพี่บิ๊กถ้าพี่บิ๊กขาดน้ำตาลตกอ่ะพี่บิ๊กกัดเข้าไปหนึ่งคำอ่ะขึ้นสมอง
อันเนี้ย ขนมปังมันแบบหอมคาราเมล
เออ
แล้วอันเนี้ยมันหอมนมฮอกไกโด
ใช่ เหมือนฉีด บอกได้คำเดียวว่าเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียว เราไม่กิน
สายหน้าเหมือนคนไม่ชอบ
คนอันนี้คนอันนี้
ไม่เหลือ
คนโกโก้เมนต์
ดีดี
ด้วยขอกิน
ชาไทยกับโกโก้เข้ากัน
อร่อยครับ
คุ้มค่า
เละเทะไปหมด
ก็ไม่เห็นของหวาน พอมันกินขนมแต่ไม่หวาน โอ้ยหาที่ไหนล่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่บรรทัดทองอ่ะแพทนี่ อ่า หรือไม่งั้นแม่ก็มานอนบ้าน รังสิต จะได้ไปเจอกันที่รับแม่ที่บ้านรังสิตพร้อมกันกับ
นี่เราสั่งมาแค่2ก้อนนะครับเนี่ยคาราเมลน่าจะอร่อยสุดนะผมดูแล้วนะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถเสร็จก็ชวนกันคุยด้วยนะไม่ใช่ขึ้นไปก็ไปหลับกันเลยนะ
ทำไมเหมือนรู้เลย
เออ
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็จบจากร้านจูนปังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรากินกันแบบหมดเลยนะ หมดเลยเราสั่งมา2อย่างตะกี้นะเป็นคาราเมล ดั้งเดิมของเขาเลยที่เป็น original แล้วก็เป็น ใบเตยนะ
สังขยา
สังขยาใบเตยหมดเหมือนกันแต่ว่าไอ้นั่นน่าจะอร่อยสุดนะ
คาราเมล
ไอ้ตัวคาราเมลอร่อยสุดเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณอีก2 นาที 4 ทุ่มนะครับก็ถือโอกาส ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคน